สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาดูนะฮะวิธีแก้ไขปัญหานะฮะ ท่อน้ำทิ้ง ชักโครกนะฮะ ไม่ได้ระยะมาตรฐานการติดตั้งที่ 30.5 นะฮะโอเคเราจะแก้ไขนะฮะด้วยการ ใส่ตัวท่อเยื้องศูนย์นะฮะโอเคท่อเยื้องศูนย์เป็นแบบไหนยังไงนี่ ท่อเยื้องศูนย์จะเป็นตัวนี้นะอันนี้เยื้องศูนย์ขนาด7 เซนครึ่งนะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะวิธีการนะฮะ และก็หน้าที่ของไอตัวเยื้องศูนย์นี้คืออะไร คือนะฮะมันจะเป็นตัวช่วยนะฮะในการให้ ท่อน้ำทิ้งชักโครกเนี่ยมันขยับมาด้านหน้านะกรณีที่ระยะท่อน้ำทิ้งไม่ได้ 30.5 เราก็ทำการใส่ตัวนี้เข้าไปลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ รูเดิมอยู่นี่แล้วคราวนี้ท่อชักโครกจริงๆมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะมันจะเป็นการช่วยปัญหาระยะท่อน้ำทิ้งไม่ได้ 30.5 ก็คือวิธีการทำนะฮะก็เราก็จะเอาตัวนี้มาทาบแบบนี้นะฮะทาบแล้วก็ ขีดเส้นวงแล้วก็สกัดตัวนี้ออกแล้วก็ฝังตัวนี้ลงไปที่พื้น ให้มันโผล่จากพื้นประมาณสักเซนครึ่ง2 เซนนะฮะแล้วก็ รอยผ่ารอยสกัดพวกนี้นะเราจะต้องทำกันซึมนะฮะเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมลงไปชั้นล่างในอนาคตนะฮะทำกันซึมทำ Flex Shield ทำ water plug นะหรือว่าใช้ notching grout ก็ได้นะฮะ วิธีการจะเป็นลักษณะแบบนี้พอได้แล้วนะฮะ โอเคข้อดีของท่อตัวนี้คืออะไรคือนะฮะช่วยนะ แก้ไขปัญหาระยะท่อน้ำทิ้งไม่ได้มาตรฐาน 30.5 นะฮะแล้วก็ป้องกันน้ำรั่วซึมสะสมลงไปที่ฝ้าชั้นล่างเพราะว่าน้ำทุกหยดที่มาจากชักโครก จะไหลผ่านท่อสีขาวตรงนี้แล้วลงไปที่ท่อ4 นิ้วนะครับ